สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนทรี หลอดบุตร จะมานำเสนอเนื้อหาในวิชาพฤติกรรมองค์การในบทที่ 11 เรื่องการเปลี่ยนแปลงองค์การค่ะ ความหมายของการเปลี่ยนแปลงองค์การนะคะ หมายถึงความพยายามของฝ่ายบริหารเพื่อเปลี่ยนแปลงองค์การจากสภาพปัจจุบันไปสู่ สภาพที่พึงประสงค์เพื่อความอยู่รอดและความเจริญก้าวหน้าขององค์การในอนาคตค่ะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงองค์การนะคะ นักวิชาการได้อธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เป็นสาเหตุสำคัญในการเปลี่ยนแปลง โดยจำแนกว่าการเปลี่ยนแปลงองค์การมี 2 ประเภทใหญ่ ๆ ได้แก่ การเปลี่ยนแปลงในระยะสั้น และการเปลี่ยนแปลงระยะยาว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในระยะสั้นถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ได้แก่ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากระยะการดำเนินธุรกิจในวงจรของธุรกิจ การเปลี่ยนแปลงระยะยาวเกิดจากผลกระทบของสภาพแวดล้อมทางธุรกิจดังต่อไปนี้ค่ะ การเติบโตของเศรษฐกิจโลก เช่น การเพิ่มของรายได้ประชาชาติของประชากรในทุกประเทศ ความสำคัญและความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเป็นแง่มุมสำคัญที่สุดของการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ทำให้ธุรกิจต้องเปลี่ยนแปลงบ่อย และการเปลี่ยนแปลงนั้นสลับซับซ้อนมากขึ้น และผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงนั้นส่งผลต่อ องค์การอย่างกว้างขวางขึ้นจากเดิมค่ะ สาเหตุที่องค์การทำการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากต้องการดำเนินให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยการเปลี่ยนแปลงองค์การสามารถจำแนกเป็น 2 ลักษณะ คือการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคลากร การปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะ องค์การสามารถจำแนกรูปแบบการตอบสนองต่อแรงผลักดันจากสิ่งแวดล้อมภายนอกออกเป็นสองลักษณะคือ 1. การปรับตัวแบบตอบสนอง ผู้บริหารองค์การทำการปรับตัวให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อให้องค์การสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 2. การปรับตัวแบบเตรียมความพร้อม ผู้บริหารองค์การจะทำการศึกษาข้อมูล วางแผนปฏิบัติ และดำเนินการปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดยการเปลี่ยนแปลงแบบเตรียมความพร้อม จะต้องอาศัยความละเอียดอ่อน และประสบการณ์ของตัวแทนการเปลี่ยนแปลงในการวิเคราะห์ข้อมูลและการคาดเดา ในอนาคตค่ะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคลากรนะคะ ผู้บริหารจะต้องปรับปรุงพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นไปในทิศทางที่สร้างประโยชน์แก่ธุรกิจ เนื่องจากถ้าสมาชิกองค์การมีพฤติกรรมหรือความสามารถที่ไม่เหมาะสมต่อการดำเนินงานขององค์การ ก็จะสร้างปัญหาในการดำเนินการ หรือทำให้การดำเนินการไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการค่ะ ต่อมาเป็นชนิดของการเปลี่ยนแปลงนะคะ 1. การเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ กระตุ้นให้รู้สึกว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ค่อยๆ เปลี่ยนหรือปรับไปสู่ลักษณะรูปแบบที่ต้องการ หรือทำให้องค์การรู้สึกคุ้นเคยกับรูปแบบใหม่ๆนั้นก่อนค่ะ 2. การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นการมองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นและเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ไม่อาจคาดเดาได้ว่าเกิดขึ้นเมื่อใด ผู้บริหารต้องสามารถบริหารและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ ต่อมาเป็นแนวโน้มของกระแสการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับองค์การนะคะ 1. ด้านโครงสร้าง มีลักษณะเปลี่ยนไปเป็นแนวนอนมากขึ้น เกิดรูปแบบโครงสร้างใหม่ๆ มีการเน้นใช้ทีมงานและองค์การแบบไร้พรมแดน 2. องค์ประกอบของประชากร ประกอบด้วยคนที่ทำงานที่มาจากต่างวัฒนธรรมมากขึ้น ช่องว่างระหว่างวัยของพนักงานเก่ากับพนักงานใหม่เพิ่มขึ้น 3. เกิดจริยธรรมใหม่ของการทำงาน โดยความจงรักภักดีต่อองค์การของพนักงานจะลดลง เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านค่านิยมในการทำงานมากขึ้น 4. การเรียนรู้และ องค์ความรู้ องค์การจะมีพนักงานที่เป็นผู้มีคุณวุฒิและมีความรู้สูงขึ้น องค์การจะเปลี่ยนไปเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ ทุกคนต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเพื่อสามารถเท่าทันการเปลี่ยนแปลง 5. เทคโนโลยีและการเข้าถึงสารสนเทศ มีเทคโนโลยีทรงประสิทธิภาพเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดวิธีการใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพในการเข้าถึงและการใช้สารสนเทศร่วมกันได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น 6. เน้นเรื่องความยืดหยุ่น องค์การต้องการมีโครงสร้างที่ยืดหยุ่น พร้อมที่จะปรับตัวได้รวดเร็ว พนักงานขององค์การต้องมีความคล่องตัวและยืดหยุ่นได้สูงเช่นกันค่ะ 7. ต้องเผชิญต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากภาวะไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นภายในองค์การและภายนอกองค์การ ซึ่งไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าได้ค่ะ ต่อมาเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาเปลี่ยนแปลงในองค์การนะคะ 1. เป้าหมายและกลยุทธ์ค่ะ องค์การมีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเป้าหมายและกลยุทธ์ไปสู่เป้าหมายอยู่ตลอดเวลา 2. เทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีมีตั้งแต่ระดับเล็กน้อยถึงระดับสำคัญค่ะ 3. การออกแบบงานใหม่นะคะ องค์การจำเป็นต้องจัดงานออกเป็นกลุ่มต่างๆ ให้มีระดับความ มากหรือน้อยในประเด็น 4. โครงสร้าง จัดโครงสร้างแบบตามหน้าที่หรือแบบที่เน้นผลผลิตค่ะ 5. กระบวนการ เป็นขั้นตอนการทำงานให้สำเร็จ ก็อาจจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง เช่น แทนที่เคยทำตามลำดับเป็นขั้นตอน เปลี่ยนเป็นการร่วมทำพร้อมกันจนสำเร็จค่ะ และ 6 นะคะ คนที่เคยปฏิบัติงานอยู่ในองค์การจำเป็นต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเมื่อมีเงื่อนไข อื่นได้เปลี่ยนแปลงไปค่ะ กระบวนของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขั้นตอนของกระบวนการให้การเปลี่ยนแปลงแบ่งออกเป็น 3 ระยะ ได้แก่ 1. ระยะยอมรับถึงความจำเป็น เป็นขั้นตอนที่เงื่อนไขสภาพแวดล้อม และสถานภาพเดิมที่องค์การเป็นอยู่ขณะที่เกิดปัญหา ทำให้การดำเนินกิจการไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะ 2. ระยะดำเนินการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นขั้นตอนของการนำแผนงานวิธีการและเทคนิคต่างๆ ลงสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาพที่ต้องการค่ะ และ 3. ระยะรักษาสภาพใหม่ให้อยู่กับองค์การได้ถาวร เมื่อมีองค์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว พร้อมทั้งได้มีการพัฒนาด้านพฤติกรรมและเจตคติของพนักงานหรือปรับโครงสร้างใหม่แล้ว ในขั้นตอนจากนี้ก็คือการทำให้การเปลี่ยนแปลงใหม่ในด้านต่างๆ ที่เกิดขึ้นคงอยู่และกลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์การต่อไปค่ะ ประเด็นและปัญหาสำคัญในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงทั้ง 3 ระยะดังกล่าว เป็นสิ่งที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้โดยง่าย แต่มีประเด็นสำคัญที่จะต้องเตรียมการ และมีปัญหาที่ต้องเผชิญในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งได้แก่การตรวจวินิจฉัย การต่อต้าน การประเมินผล และการเป็นส่วนหนึ่งขององค์การ โดยประเด็นเหล่านี้จะเกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงค่ะ การตรวจวินิจฉัยนะคะ การตรวจวินิจฉัยเป็นวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบเกี่ยวกับภาวะคุกคามต่างๆ ที่ทำให้องค์การต้องมีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลที่ได้จากการตรวจวินิจฉัยเบื้องต้น จะทำให้เกิดการยอมรับว่าขณะนี้มีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว หลังจากมีการยอมรับเกิดขึ้น การตรวจวินิจฉัยต่อไปก็เพื่อหาว่าปัญหาที่แท้จริงเกิดขึ้นนั้นคืออะไร และสิ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องใดค่ะ การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นเรื่องปกติเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น ย่อมมีการต่อต้านจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนั้นเสมอค่ะ สาเหตุของการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมาจากเหตุผลหลายอย่างดังนี้นะคะ 1. เรื่องของการเมืองหรือผลประโยชน์ส่วนตัว 2. ความเฉยชาส่วนตัวไม่อยากเปลี่ยนแปลงด้วยความเคยชินกับสถานภาพเดิม จึงวิตกว่าการเปลี่ยนแปลงจากการกระทบต่อสิ่งที่เคยทำเป็นประจำ รวมถึงความสะดวกสบายที่เคยได้รับค่ะ 3. ความเข้าใจผิด คือความไม่เข้าใจถึงเหตุผลของความจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง 4. ขาดความไว้วางใจ 5. การประเมินสถานการณ์ที่แตกต่างกันค่ะ และ 6. การขัดแย้งกับวัฒนธรรมองค์การ วัฒนธรรมองค์การบางแห่งที่เน้นอนุรักษ์นิยมและความมั่นคง จะมีความรู้สึกว่าคนภายนอกที่เข้ามาสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนั้น เป็นการชี้นำที่ผิด และเป็นคนผิดปกติค่ะ การลดการต่อต้านนะคะ มีกลยุทธ์อยู่ 6 ประการที่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมค่ะ ได้แก่ 1. ให้การศึกษาและให้การสื่อความหมาย 2. การมีส่วนร่วม 3. การให้ความช่วยเหลือสนับสนุนต่างๆ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงอาจหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เพื่อลดการต่อต้านให้น้อยลงค่ะ 4. ใช้การเจรจาต่อรอง 5. ใช้กลวิธีปรุงแต่งข้อเท็จจริงและการดึงมาเป็นพรรคพวกค่ะ คือการปรุงแต่งข้อเท็จจริงให้น่าสนใจ ให้น่าเชื่อตามจนลดการต่อต้านลง ส่วนการดึงเข้ามาเป็นพวก เป็นวิธีดึงดูดใจและให้มีส่วนร่วมด้วยค่ะ 6. การใช้การข่มขู่บังคับนะคะ ต่อผู้ที่ต่อต้าน เช่น ขู่ว่าจะย้าย จะไม่ได้รับการส่งเสริมความก้าวหน้า จะถูกประเมินผลงานให้ต่ำลงค่ะ และสรุปที่ได้กล่าวมาทั้งหมดในบทที่ 11 นี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงขององค์การ เป็นการดำเนินการอย่างมีแผนหรือไม่มีแผนก็ตาม เพื่อปรับเปลี่ยนสภาพขององค์การในโครงสร้าง เทคโนโลยี หรือคน เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับองค์การทั่วโลก เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในระยะยาวค่ะ